โอ้โห อร่อยมาก ที่หนึ่งอื้อหือสุดๆอุ๊ยอันนี้ให้ที่หนึ่งเลยอะ the best อันนี้โหอยากกลับไปซื้อประมาณ สามสิบ ชิ้น
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ฟุกุโอกะญี่ปุ่น วันนี้เราไปเที่ยวคนเดียวเป็น solo day นะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายคือเราจะไปร้านโดนัทในตำนานของฟุกุโอกะนั่นก็คือร้าน I'm Donut นั่นเอง เราเล็งมาหลายวันแล้วนะ เราแบบโอ้โหไม่ได้กินสักที เราขึ้นรถไฟจากสถานีฮากาตะไปลงที่สถานีเทนจินนะ แล้วก็ออกจากสถานีปุ๊บก็จะเจอร้านเลย เริ่มรอคิวตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้คิวตอนกี่โมง นี่ถ่ายให้ดูหน่อยซะว่าคิวมันประมาณไหนนะ จริงๆ อันนี้มันก็ไม่ได้ยาวมากนะทุกคนถ้าเทียบกับวันอื่น แล้วก็จะมีพศญี่ปุ่นนะมา run คิวจัดคิวให้ อันนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านะ เราก็อยู่หน้าร้านเป็นคิวต่อไปแล้วทุกคน ตื่นเต้นน่ะ นี่ได้เข้ามาแล้วเป็นไง โอ้โห ลายโดนัทเขาเยอะมาก แล้วเขาจัดน่ารักมาก มีโดนัทครีมสดนะแล้วก็โดนัทเป็นครีมธรรมดา อันนี้เราก็เลือกมาทั้งหมดเลยนะ ที่เราอยากกิน
มาแล้วใช้เวลารอประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ไม่นานนะ เห็นคนอื่นรีวิวแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเลยเราแบบ ซื้อมาเยอะมาก
อันนี้คือค่าเสียหายนะคะ สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า เยน หรือเป็นเงินไทยคือประมาณ หกร้อยหกสิบ บาทนะ จริงรอครึ่งชั่วโมงเองเร็วมากนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นที่รอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อันนี้เราก็เดินมาเจอสวนสาธารณะก็เลยแวะมานั่งรีวิวโดนัทให้ทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโดนัทนะทุกคน โห น่ากินนะ มาเริ่มตัวแรกที่signature ของร้านนะ ชื่อว่า I'm Donut เป็นชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง
ข้างนอกมันกรอบอะแล้วข้างในมันก็จะแบบ chewy เหมือนเดิมเลยอะอืม
คือ texture มันดีมากทุกคน คือมันกรอบข้างนอกแล้วก็หนึบข้างใน แล้วตัวที่เป็น signature ของร้านที่เป็นชื่อร้าน I'm Donut เนี่ย มันจะมีส่วนผสมของเนื้อฟักทองนะทุกคน คือมันอร่อยแล้วก็unique มากๆ ดูความหนึบของเนื้อเขานะ ดูดี โอ้โห มันยืดแบบ คือมันดีมากเลยอะทุกคน ชิ้นต่อมาเป็น pistachio glaze นะ ชิ้นนี้เราเล็งไว้ตั้งแต่อยู่ไทยแบบ โอ้โห ฉันไปฉันจะกินอันนี้ให้ได้ คือมันน่ากินมากดูดี ดูความแบบฉ่ำวาว
เนื้อเขาหนึบมากเลยอะเนื้อเขามันแบบหนึบอะแล้วมันหนึบคนละอย่างกับไอ้นี่นะพอนเดอริงนี่มันจะหนึบแบบก็ไม่ถูกอะอร่อยมากเลยดูดิเนื้อ glaze แบบพิสตาชิโอมันหอมมากเลยอะหืมดีมากเลยนะอร่อยมาก
ต่อมาก็เป็น signature ของร้านอีกอันหนึ่งชื่อ I'm Donut เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่บอมโบลินี่นะ อันนี้จะเป็น glaze
อืมรสชัดฟักทองชัดเจนอันที่เป็นเขียนว่า I'm Donut อะชื่อขนมชื่อโดนัทที่เป็น I'm Donut จะใส่ฟักทองทุกอัน แต่อันที่ไม่ได้ชื่อ I'm Donut จะไม่ได้ใส่ เพราะนี่มีรสฟักทองชัดเจนมาก เหมือนกับอันเมื่อกี้เลย ก็จะหนึบๆนะ แต่ว่าไม่หนึบเท่าตัวพิสตาชิโอ จะกรอบมากกว่า ก็อร่อยโอเค
ต่อมาก็จะเป็นป๊อกโกแลต ป๊อกโกแลต ป๊อกโกแลต
อืมก็หนึบเหมือนกัน แล้วก็หน้าเขาอะช็อกโกแลตเขาเข้ม มันจะเป็น dark choc นะ มันไม่ได้หวานมาก อร่อย หนึบหนึบดูดูโพรงดูโพรง
ต่อมาก็วิ่งหนีเออไม่ใช่ อันต่อไปก็คือเมนไทโกะทุกคนเป็นหน้า signature ของฟุกุโอกะนะ
อืม โอเคนะ นี่มันจะเป็นแบบเมนไทโกะแล้วมันอันเนี้ยครีมมันจะเหมือนมายองเนส มันก็อร่อยดีแต่ว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรขนาดนั้นเอาเก็บไปที่เดิม นี่พิสตาชิโอครีม อันนี้คือแบบรอคอยเหมือนกัน ถัดจากพิสตาชิโอ glaze ก็คาดหวังมากอะชิมก่อน โอ้โห อร่อยมากโอ้อันนี้ ที่หนึ่ง อือหือรู้สึก อันนี้คือนอกจากเนื้อมันหนึบแล้วใช่ปะตัวครีมมันอะ มันหอมพิสตาชิโอมากๆ แล้วมันก็มัน มันไม่เลี่ยนด้วย แล้วมันก็แบบ คือมันหอมมากๆเลย หอมพิสตาชิโอมากๆสุดๆ มันเข้ากันมากเลยอะอุ้ยอันนี้ให้ที่หนึ่งเลยอะ the best อันนี้โหอยากกลับไปซื้อประมาณ สามสิบ ชิ้น โอเค สรุปแล้วถ้าใครมาฟุกุโอกะนะ ก็อยากให้ลองชิม I'm Donut จริงๆ ที่อื่นของอ่า ญี่ปุ่นก็มีแหละที่แบบโตเกียวหรืออะไรเงี้ย มันมีหลายสาขานะ แต่ว่าสาขา original จะอยู่ที่ฟุกุโอกะ แล้วก็มีเมนไทโกะด้วยนะ ก็อยากให้มาลองชิม แต่ว่าถ้าเป็นเราก็คือแนะนำตัวพิทาชิโอทั้งสองตัวเลยนะ โดยเฉพาะตัวครีมสด ก็คือให้ที่หนึ่งเลยลองมาก็คือเกรซ อร่อยสุดๆ